สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม Time Stone เราอยู่กันในเกม Black Clover M วันนี้ผมจะมาทำแนวทางการปะทะบอสรายวัน เป็นบอสตัวที่ 3 นะครับสำหรับ ในซีรีส์ปะทะบอสรายวันของ Black Clover M ที่ผมสามารถผ่านได้จนถึงด่านที่ 10 แต่เรื่องคะแนน ได้เท่าไหร่นั้นไปดูกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะทำได้ดีกว่าผม ถ้าปั้น ตัวละครดังต่อไปนี้นะครับ ไปดูกันเลย สำหรับบอสรายวันในวันนี้นะครับ ก็คือ Rados แห่งอาณาจักรไดมอนด์ เป็นสาย Attacker สีแดง เน้นการเผาไหม้เป็นหลัก ยิ่งเราติดเผาไหม้มากเท่าไหร่ Rados ก็จะยิ่งมี speed เร็วขึ้นมากเท่านั้นครับ แถมยังมีโอกาสใบ้เราอย่างสมบูรณ์ด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆรู้เงื่อนไขกันแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูทีมกันเลยนะ ว่าเราจะทำยังไงที่จะผ่านได้ตั้งแต่1ถึง10 เลย ทีมที่ผมใช้ก็คือทีมนี้ ไปดูกันเลย เป็นยังไงครับ ทีมคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมครับ ถ้าเพื่อนๆคุ้นหน้าคุ้นตาไม่แปลกครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปผมตั้งแต่ไต่หอคอยตั้งแต่แรกๆครับ ก็จะเห็นได้ว่าทีมนี้ก็แทบจะเป็นทีม The Back ของหอคอยเลยก็ว่าได้ครับ และที่ผ่านมา บอสทั้ง2ตัวที่ผมปราบได้ ก็จะเป็นทีมนี้เหมือนเดิมครับ และที่เพิ่มมาก็คือเจ้านี่ครับ ข้าวหน้าปลาไหลดำ อย่าลืมไป craft มาใช้กันนะครับ ของโคตรดี แนะนำเลย เอาละครับ ไปดู item กันเลยนะครับ
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่า status ของแอตตาจะต่างจากคลิปก่อนๆมากครับ เพราะว่าผมได้ไปทำให้ ATK กับ Def มันเกือบจะ balance กันครับ ผมพยายามทำให้มัน balance กันให้ได้อยู่ ให้มันเท่าๆกันนะครับ แต่มันก็ห่างกันอยู่นิดนึงเสมอ เพราะว่าทรัพยากรผมหมดด้วยแหละ ผมก็พยายามแก้มาจนได้เท่านี้ ที่ต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าในรอบนี้ Rados นะครับ มันมี passive ขี้โกง ก็คือลดความเสียหายจากสีเดียวกัน นี่เลย ผมเลยต้องไปแก้ status ของแอตตานะครับ เพื่อให้ปาดมันได้แรงยิ่งขึ้น เลยต้องมาพึ่ง
みんなと一緒なら
เจ้าสิ่งนี้ครับ
負ける気がしねえ。
มันคำนวณ ATK 300% นะครับ ของแอตตา เพราะฉะนั้นผมเลยต้องไป boost ATK ของแอตตาให้ขึ้นมา ถ้าดูในคลิปของลิสนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ATK ของแอตตามันเหลือประมาณ 20,000 กว่า แล้วก็ Def ขึ้นมา 38,000 39,000 ประมาณนั้นครับ เพราะว่าในรอบนี้ Rados มันตีไม่แรงเหมือนลิส แต่รอบลิสอะครับ มันตีแรงมาก ผมเลยต้องเพิ่ม Def ไม่นั้นมันจะไม่เข้า phase ตามจังหวะ ในคลิปของลิส พรสวรรค์นะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมเลย เป็นเม็ดนี้ ป้องกันก็เม็ดนี้ครับ สนับสนุนก็เป็น speed 3 crit rate 7 ไม่มี crit rate 7 ก็ใส่แค่ speed ครับ การ์ด แบบทุกคลิปครับ ควร 3 ดาวขึ้นไป ต่อไปเกรนะครับ เกรถ้าไม่มีการ์ดผมพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าใส่เป็น สร้อยคอแสงจันทร์ได้ ถ้ามีก็ใส่มาครับ อุปกรณ์นะครับ ก็ จะเหมือนเดิมเลยตามนี้ พรสวรรค์ของน้องเกผมก็จะอัพแค่นี้ ไม่ใส่เม็ด แม่มดแดงนะครับ
しかと見せてもらおう。
ก็จะเป็นเซตเดิมเซตนี้แหละครับ ทำเลือดเยอะๆเข้าไว้ก็ MTK เยอะๆ แค่นั้นแหละครับ แล้วก็พรสวรรค์นะครับ ก็จะอัพตามนี้ ตรงนี้ก็ใส่เป็น ACC เพิ่มความแม่นยำให้การติดสถานะ เพิ่มเดฟ แล้วก็สปีด 3 การ์ดถ้าไม่มีใส่ตามผมได้เลย ถ้ามีการ์ดแม่มดให้ใส่การ์ดแม่มดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ชาลอตแดง
戦場が我が伴侶だ。
ผมก็จะใส่เป็นดังนี้ speed 4 แล้วก็ป้องกัน 2 ครับ ก็ทำเลือดเยอะๆเข้าไว้ ในส่วนนี้นะครับ ชาลอตควรที่จะมีเลือดมากกว่า 121,000 นะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า 121,000 นะครับ นางจะตายในทันทีนะครับ เพราะว่า Rados มันยิงแรงมาก เพราะฉะนั้นควรมีเลือด มากกว่า 121,000 ขึ้นไปนะครับ ย้ำนะครับ ต้องมากกว่า 121,000 นะ แล้วก็การ์ดนะครับ ถ้ามีจะดียิ่งขึ้นครับ เพราะว่าการ์ดนางมันช่วยทำให้ ติดลดต้านทานคิขึ้นนะครับ ยิ่งดาวเต็มจะยิ่งดีมากครับ ถ้าดาวไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เรามาลุ้นแค่ประมาณ 10-12% ก็พอครับ แล้วก็พรสวรรค์นะครับ ก็จะตามนี้ ผมก็จะใส่แค่เม็ดสนับสนุนครับ ก็คือเอา speed 3 เพื่อให้เรียง speed ให้มันอยู่ในรูปของ การเล่นที่มันเข้าล็อก โอเคครับ แนะนำตัวละครกันเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว buff เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไปดูวิธีการเล่นว่าผ่านยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
やったー、やれる。
เรียบร้อยครับ ก็จบลงแล้วนะครับ สำหรับการปะทะบอสรายวัน Rados แห่งอาณาจักรไดมอนด์นะครับ ในด่านที่ 10 เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมทำคะแนนเลยมาแค่ 100,000 เองนะครับ เพราะว่า <laughs> เลือดบอสมัน3,800,000 ผมปาดตายไปปุ๊บ ไม่สิ ผมปาดไม่ตาย เหลืออีกประมาณ 5-6% แล้วผมก็ไปปั่นกับทำสถานะ อันดับผมตอนแรกก็ 141 นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 144 แล้ว เพราะว่าแอตตาผมมัน <laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหว แต่ถ้าใครมีจูเลียสนะครับ และปั้นจนสุดนะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนตัวละครดังนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นประมาณนี้ เปลี่ยนเป็น จูเลียสนะครับ เปลี่ยนเป็นจูเลียส แล้วก็ตรงนี้
さて、どんな魔法を見せてくれるかな？
เปลี่ยนเป็นนี่ครับ
すべてはクローバー王国の繁栄のために。
เซตนี้ได้เลย ก็สามารถผ่านได้เช่นกันครับผม หรือถ้า ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเหมือนกัน ก็เปลี่ยนจากวิลเลียม เป็นเจ้านี่ครับ ชามี่ชุดว่ายน้ำไปไหนนะน้องชามี่ นี่เลยครับ
このチャーミーに任せたまえ。
ใช้เป็นทีมนี้ก็ได้ครับ ก็สามารถผ่านได้เช่นกัน อาจจะทำคะแนนได้มากกว่าผมนะครับ และยิ่งการ์ดจูไคตัน 5 ดาว หรือเป็นการ์ดขั้น 2 นะครับ ยิ่งแล้วใหญ่เลย แต่ผมเสียดายครับ ช่วงนั้นผมไม่ได้มาเปิด เศร้าอยู่เหมือนกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจกับช่อง Time Stone ด้วยนะครับ สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันครับ